ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศกันนิดนึงว่าหลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปเนี่ย มันมีช่วงไหนบ้างที่มันมีฟ้ามีฝนที่เราจะต้องระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรเราจะหว่านข้าวกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยตัวนี้เป็น เว็บ windy.com นะครับถ้าใครจะไปดูพยากรณ์อากาศก็จะได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ14 ถึง วันที่ 19 นะครับได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 วันเนาะแล้วนั้นก็จะเป็นพรีเมียมคือจ่ายตังค์ถ้าฟรีได้ประมาณ 6 วันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับจากวันอังคารที่ 14 เวลา 3 ทุ่ม ไอ้สีเหลืองๆแดงๆเนี่ยเหลืองๆเนี่ย หมายถึงฝนปกติแดงๆหมายถึงฝนที่มากกว่า ปกติฝนตกแรงว่างั้นเถอะนะครับ ก็จะเห็นว่าเข้าเขตวันพุธเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เข้าเขตวันพุธเนี่ยประมาณ เวลาช่วงบ่ายๆเห็นไหมครับ ฝนเนี่ยมันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ไอ้สีเหลืองสีส้มเนี่ยนะฝนจะป้วนเปี้ยนเปี้ยนอยู่แถวภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็มีบ้างแต่ว่าภาคอีสานก็จะมีแถวอุบลราชธานี อำนาจเจริญมุกดาหารโซนนี้นะครับถ้าต่างประเทศก็จะมีลาว กับสป.ลาวกับเขมรนะครับ ไปกันต่อนะครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปเนี่ยฝนก็อยู่แถวอีสานใต้แล้วก็กรุงเทพ พอเข้าประมาณดึกๆทุ่ม2ทุ่มก็จะไม่ค่อยมีนะครับ พอเข้าวันพุธที่16จะเห็นว่าฝนช่วงเช้าก็ยังไม่ค่อยมี ก็มีแถวพิษณุโลกบ้างในช่วง8โมงเช้านะครับแล้วก็นครราชสีมา ช่วงเที่ยงพอช่วงบ่ายๆมา ฝนเริ่มมาก็จะเป็นแถวภาคเหนือ กับภาคอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างบ้างเล็กน้อย ในวันที่16นะครับทีนี้มาเข้าวันที่17พอเข้าวันที่17เนี่ยช่วงเช้าก็ยังไม่มีอะไรนะครับช่วงเช้าไม่มีอะไร ก็จะมี เมฆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับพอเข้าช่วงบ่ายฝนมาแล้วแถวภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก ในโซนนี้นะครับแล้วก็ภาคใต้ พอเข้าวันที่18เนี่ยเป็นวันเสาร์นะวันเสาร์เนี่ยช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีอะไร พอเข้าช่วงบ่ายดูนะครับ ช่วงบ่ายจะมีฝนแถวภาคตะวันออกกับภาคใต้และเกือบทั่วทุกภาคเลย นะครับอันนี้มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ นะครับตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่14 15 16เนี่ยฝนจะยังไม่มากแต่17 18 19เนี่ย จะมีฝนในช่วงบ่าย ช่วงประมาณบ่าย3บ่าย4เป็นต้นไป จนถึงประมาณช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มมันก็จะจางหายไป ตัวนี้เป็นของเว็บ weather.com นะครับก็สรุปว่าประมาณ16 17 18เนี่ย มันจะมีฝนนะครับก็จะประมาณเป็นช่วงบ่ายเป็นต้นไป ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ประมาณช่วงวันที่18ช่วงนี้จะมีฝนนะครับ เดี๋ยวไปดูของกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างเรามาดูพยากรณ์อากาศ7วันรายภาคของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าในช่วง 14-16 พฤษภาคมเนี่ยเนื่องจากว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้ ขึ้นมาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตามภาพที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งทะเลอันดามันจะทำให้อากาศ ร้อนขึ้น ลักษณะแบบนี้นะจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับลมกรรโชกแรง และประมาณ 17-20 นะครับลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทย ประกอบกับคลื่นลมแรงนะครับจะทำให้ แบบนี้จะทำให้ภาค ตะวันตก นะครับทางด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ และมีภาคตะวันออกที่มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ มาดูเป็นรายภาคกันนะครับว่า แต่ละภาคเป็นไงบ้างภาคเหนือเริ่มภาคแรกก็คือภาคเหนือ ภาคเหนือเนี่ย14-19เนี่ย จะมีฟ้าหลัวตอนกลางวันและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 30-40% แต่ในส่วนที่20เนี่ย จะมีฝนประมาณ 40-60% คือฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนภาคต่อมาก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตัวนี้ภาคอีสานนะครับ 15-18 เนี่ยมีฝนประมาณ 40-60% แล้ว 19-20 เนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นประมาณ 60-70% นะครับ มาดูภาคกลางนะครับภาคกลางเนี่ย 14-18 เนี่ยมีฝนประมาณ 30-40% ส่วน 19-20 เนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้น 40-60% ส่วนภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกเนี่ย 14-17 เนี่ยมีฝนประมาณ 40-60% แต่ 18-20 เนี่ยมีฝนประมาณ 60-70% ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ 15-16 พฤษภาเนี่ยมีฝน 40-60% 17-20 เนี่ยมีฝนประมาณ 60-80% ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับตัวนี้ 14-16 เนี่ย มีฝน 30-40% 17-20 เนี่ยมีฝน 60-80% กรุงเทพปริมณฑลนะครับ 14-16 เนี่ยมีอากาศร้อนแล้วก็มีฝน 40-60% 17-20 เนี่ยมีฝนประมาณ 60-70% นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าภาคไหนก็ตามนะครับตามพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย พึงระวังไว้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็ตามนะครับ ในช่วง 14 ถึง 17 นะครับ 14 ถึง 17 ประมาณนี้ ฝนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30-40% แต่ก็ระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับ แต่หลังจาก 18 19 20 หลังจาก 17 ไปแล้วก็คือ 18 19 20 ในช่วง 3 วันนี้ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ทุกภาคทั่วประเทศไทยภาคตะวันออกด้วยนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้นประมาณ 60-70% เพราะนั้นถ้าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ 17 18 19 แล้วก็ 20 ด้วยเนี่ย พึงระมัดระวังนะครับฝนช่วงนี้เนี่ยจะมีลมพายุมาด้วย นะครับเพราะนั้นใครอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่บ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงก็ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าฝน มาฤดูนี้รู้สึกว่าจะมาพร้อมกับลมแรงพอสมควรนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าใครอยากดูว่า ของเว็บ windy.com เนี่ยมีอะไรให้ดูบ้างนะครับเขาจะให้ฟรีประมาณ 6 วัน เนาะนอกนั้นก็เป็นแบบพรีเมียมนะครับ ก็จะดูลมฟ้าพยากรณ์ก็ได้ฝนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะสีฟ้า เป็นสีฟ้าก็ได้ถ้าเป็น ลมเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าจะดูกระแสลมมันไปทิศไหนเขาจะทำหมุน เคลื่อนให้ดู นะครับลมมันยังไม่พัดมาเข้าทางฝั่ง ประเทศเรามากนักนะครับมันจะพัดจากฝั่งอ่าวไทยเข้ามา ส่วนอุณหภูมิก็ดูได้นะครับอุณหภูมิก็จะเป็นสีแดงถ้าจะเห็นตามตัวนี้เนี่ย พื้นแผ่นดินเนี่ยบ้านเราอุณหภูมิก็จะ ลดลงละนะครับลดลงประมาณ30กว่าองศา นะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าอุณหภูมิบนพื้นแผ่นดินเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยเพื่อนๆเทียบสีดูนะครับทะเลกับบ้านเราเนี่ย ทะเล รอบๆบ้านเราเนี่ยทะเลจีนใต้อ่าวไทย มหาสมุทรอินเดียเนี่ย ก็ร้อนกว่าผืนแผ่นดินเพื่อนๆเห็นไหม นะครับคือสีมันเข้มกว่ามันจะร้อนกว่านะครับ จริงๆถ้าอุณหภูมิแบบนี้มันก็อย่างว่าเนาะปูปลาอะไรพวกนี้ยัง40กว่าองศาอยู่เลย นะครับ อันนี้ช่วงอากาศร้อนนะครับมันยังร้อนๆเพราะว่าปัจจุบันนี้เป็นภาวะโลกร้อนเนาะ แล้วก็ดูพายุดูคลื่นก็ได้ถ้าใครเป็นชาวประมง ตรงไหนมันมีคลื่นแรงก็จะเป็นสีม่วงๆอะไรพวกนี้นะครับพวกคลื่นก็ดูได้ พายุสายฟ้าที่ผมไปดูเนี่ยสายฟ้ากับเมฆฝนมาด้วยกัน นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรก็พึงระมัดระวังไว้นะครับ ในช่วง 14 ถึง 17 เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากฝนประมาณ 30 ถึง 18 19 20 ช่วง 3-4 วันนี้จะมีฝนเพิ่ม แต่ว่าฝนมาช่วงนี้ก็ระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีลมแรงมาด้วยยังไงก็ระวังต้นไม้หักโค่น เวลาฝนตกอะไรพวกนี้งดใช้โทรศัพท์มือถือนะครับมันอาจจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องเกษตรกรได้ยังไงก็ดูแลรักษาตัวกันไว้ดีๆนะครับเพราะว่าฝนตกปีนี้เนี่ยเห็น บาดเจ็บแล้วก็ฆ่าชีวิตกันหลายคนเนี่ยพอสมควรนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้น เป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ